ส่งรายชื่อในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชา
เอาส่งมาผมส่งแล้วกัน
ค่ะ
ส่งแล้วเป็นเรื่องของผมแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ
คือหน้าตาจะออกมาดีไหมคะสำหรับรัฐมนตรีใหม่ที่
ก็ต้องดีสิจะไม่ดีได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ
ก็จะต้องมีคนที่มีความรู้ความสามารถ
ค่ะ
นะ
บอกว่าร้อยเอกธรรมนัสที่จะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการ ดี อี เอส นี่จริงไหมคะ
ใครนะผมไม่รู้ผมไม่รู้ต้องไปถามนายก
เอ้าต้องถามท่านเพราะท่านเป็นคนส่งชื่อ
ถามได้ไงผมส่งแต่รายชื่อ
อ๋อค่ะก็แล้วแต่ว่าท่านนายก
คนทำงานคือนายกนายกเป็นคนทำงานจะต้องเป็นคนจัดว่าใครใครอยู่กระทรวงไหนผมส่งคนที่มีความรู้ความสามารถไปเท่านั้น
คือนายกจะเป็นคนจัดความเหมาะสมเลยว่าใครควรจะขึ้นว่าการใครควรจะลง
อ่ามันเป็นเรื่องของนายกนายกคนเดียว
ท่านนายกได้มีการปรึกษาหารือ
ไม่มี ของใครของมันนายกก็ไม่ปรึกษาผมในเรื่องผมจะส่งใคร
ค่ะพรรคร่วมรัฐบาลมีการหารือกับพลังประชารัฐเพื่อขอสลับเก้าอี้รัฐมนตรีช่วย
ไม่มี
คือพลังประชารัฐก็เป็นไปตามเดิม
เอาอะไร ไปตามนั้นไม่มีไม่มีอะไร
ชื่อที่ส่งไปนี่คือตรงตรงตามสื่อที่ออกมาไหมครับคุณชัยวุฒิ
ผมจะไปรู้ได้ไงเราผมส่งก็ความรู้ของผมมาดิ ไม่ใช่ผมรู้ของคุณคุณรู้มายังไงผมจะไปรู้ได้ไง อ่า